สวยทุกคน combo นี้ยังมาดีนะคะเรียบร้อยไปโอ้โหทุกคนยาวๆยับยับยาวๆยับยับเอาล่อมาโอ้โหวัดวาอารามล่อมาแบบเต็มระบบแล้วจัดมาแม่โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบสามจ้ะแล้วว่าไงปลาหมึกอุ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และไม่ควรรับชมนะคะ
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะมาพบกับน้องมะเหมี่ยวนะทุกคนนะในเกม ตลาดน้ำจ้าเพื่อนๆจ้าก็วันนี้นะคะพกทุนมาสองร้อยบาทนะคะมาดูกันว่าวันนี้นะคะตลาดน้ำจะแตกหรือเปล่านะคะหรือว่าจะแหกเพราะอะไรเอาวันนี้ขอเริ่มต้นที่ bet ห้าบาทเลยแล้วกันนะยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็พกทุนมาน้อยนะทุกคนนะ bet หลักร้อยอุ้ยเช่น bet ทุนหลักร้อยนะเพื่อนๆนะอุ้ยเสกมาสวยจ้าไว้อยู่ไกลนะเพื่อนๆนะแต่ใจไปถึง combo นี้โอ้โหล่อไปได้วัดวาอารามแล้ว combo นี้จัดไปสามสิบสี่บาทแล้ว combo นี้มาต่ออุ้ยไหลดีนะเพื่อนๆชมพู่มาหรือเปล่าไหลสวยจ้าเอมาไหมแถวแรกสวยๆล้างไปเจ็ดสิบบาทแล้วชมพู่แถวแรกว่ายังไง combo ล้างมาหุ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทมาได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหวันนี้ตลาดตลาดน้ำโคตรเอาทุกคนตลาดเฉยเลยตลาดน้ำโคตรเอานะจังหวะนี้ล่อไป combo ยังอยู่กันยาวๆนะเพื่อนๆนะโอ้โหจังหวะนี้นะ bet ห้าบาทเท่านั้นขึ้นเงินรางวัล super mega มาเก้าร้อยสี่สิบสองบาทจ้ะเพื่อนๆจ้าเกมนี้ซื้อ scatter ได้ด้วยสามร้อยกว่าบาทอะในใน bet ห้าบาทก็มาดีแล้วขอซื้อหน่อยละกันนะสำหรับ bet ห้าบาทนั่นเองนะคะซื้อประมาณสามร้อยกว่าบาทไหมเมื่อกี้ลืมดูเออประมาณนั้นเลยนะเพื่อนๆนะไปดูกันเลยจ้าว่าว่าไอ้ scatter เนี่ยแตกหรือเปล่านะใครที่อยู่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะคะไปจ้ะโอ้โหทุกคนพลาดมากอู้จังหวะนี้มาสวยทุกคนวัดสามตัวแม่รอ combo จะไปหกสิบแปดบาทแล้วแถวนี้ว่าไงตัวแพงด้วยแม่หนึ่งร้อยสี่บาทแล้ว combo นี้ไหลต่อไปจุกๆจ้าเคมาหรือเปล่าอู้หูขึ้นก้อนโตไปก้อนแรกนะคะได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคูณห้านั่นเองตัวคูณไม่เยอะนะสำหรับเกมนี้นะแต่น่าจะแตกเยอะนะเพื่อนๆนะล่อไปทุกคนอู้หูแค่มาสองตัวก็คือได้แล้วนะกินเรียบเลยนะ combo นี้จัดไปมะม่วงเจ็ดสิบห้าบาทแล้ว combo นี้จัดไป A ไปอีกเออสี่สิบแปดบาทแล้วว่ายังไงจัดไปต่ออีกรัวๆจะไม่แล้ว combo นี้ไหลต่อมาอีกว่ายังไงเคโอ้โห combo นี้นะคะสวยๆจวดๆไปสองร้อยหกสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะไปจ้ะไปต่อสวยทุกคนโอ้โหปลาหมึกมาได้อยู่นะทุกคนโอ้โห combo นี้อย่างแหลมจ้ะแม่อู้ถือว่า scatter มาโคตรเอาเรื่องนะเพื่อนๆนะคือแตกแบบเกือบทุกดอกเลยนะแม่นะเออ bet ห้าบาทเท่านั้นนะรอไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทจ้าไปต่อนะจ๊ะไปต่อ ไว้ยังไง เอ้ยคูณสิบห้าแล้วนะคะเริ่มคูณหนักแล้วนะเพื่อนๆนะ ไปต่อนะทุกคน โอ้โหเงียบแล้วว่ายังไงดอกสุดท้ายโอ้โหไม่ใจอีกแล้วนะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นของ scatter นะได้มา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองนะทุกคนนะรับเงินรางวัลแล้วก็อ๋อเห็นไหมซื้อแค่สามร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ได้พันสองกว่ากำไรคือเกือบพันเลยนะเพื่อนๆนะไปจ้ะสำหรับ bet สิบบาทเอา คิวมาไหมสวยทุกคน combo นี้ยังมาดีนะคะเรียบร้อยไปโอ้โหทุกคนยาวๆยับยับยาวๆยับยับเอาล่อมาโอ้โหวัดวาอารามล่อมาแบบเต็มระบบแล้วจัดมาแม่โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบสามจ้ะแล้วว่าไงปลาหมึกอุ้ยพันสี่ห้าสิบสามปลาหมึกมาโคตรเอาเพื่อนๆจ้ะอู้ combo มาดีมากสุดๆสุดจัดเลยนะ combo นี้วายยังต่อเนื่องมาอีกจากสิบห้าบาททุกคนเอาเรื่องทุกคนโอ้โหเคมาไหมแถวแรกโอ้โหไม่มาทุกคนโอ้โหแต่ว่าดอกนี้เกือบเกือบ สองพันเนาะ อู้หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวขออนุญาตไปหน่อยสัก bet สามสิบซื้อ สองพันสองร้อย ทุกคนนะลองนะทุกคนไป ทุกคนอย่างน้อยๆเราก็เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเพราะว่าทุนเราแค่สองร้อยเหลือกำไร หนึ่งพันห้าร้อย อยู่เลยนอนอนะเพื่อนๆเออมาดูกันจ้ะว่าจะเป็นยังไงนะ ไปต่อนะทุกคน ไปจ้ะเออ combo นี้มาดีแล้วจัดมาต่อที่ดอกนี้แล้ว combo นี้จัดล่อไปยาวๆเอออู้หูได้วัดวาอารามอู้ยไม่มีตัวเชื่อมนะเพื่อนๆนะสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท นะ ไปจ้ะล่อไป combo นี้จัดไปต่อ มาหรือเปล่า combo นี้ล่อไปสี่สิบห้าบาท แปดโมงสุดท้าย เออจัดไป โอ้โหเจ็ดโมงสุดท้ายอืม ไว้ยังไง combo นี้ไหลไปงามๆแล้วโอ้โหทุกคนพลาดไปนิดเดียวนะพลาดไปนิดเดียว เอาจากจังหวะนี้จัดไป มาแขวงมาเขืออะไรก็ได้ว่ากันไป combo นี้จัดไปโอ้โหทุกคนโอ้ทุกคนแต่ว่าเราก็ซื้อหนักเหมือนกันนะเพื่อนๆนะซื้อตั้งหกพันกว่าขอให้ไหลขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันโอ้โหเกือบแตกทุกคน อืมจังหวะนี้ได้ไปเก้าร้อยหกสิบเจ็ดอยากได้แบบดอกแบบซัมเบซัมโบอะทุกคนดอกแบบซัมเบซัมโบมีไหม ไปจ้ะจังหวะนี้ เออ โอ้โหทุกคนเลยจังหวะนี้มาดีซัมเบซัมเบน่าจะมาจังหวะนี้ combo นี้ล่อไปทุกคนวัดยังเหลือเชื่อมต่อ combo นี้จัดต่อไปอีกพันเจ็ดจ้ะทุกคนโอ้โหเจ็ดพันกว่าแล้ว combo นี้จัดไปพันแปดแม่แม่แล้ว combo นี้อู้หูพันเก้าสี่สิบสี่ได้ไหลยาวๆจะได้ไหลยาวๆอย่างหลักหมื่นแล้วแม่หลักหมื่นแล้วแม่ combo นี้เลยอีกสามหมื่นโอ้โห combo ตลาดแตกเพื่อนๆแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเออ ดอกสุดท้ายว่ายังไงโอ้โห ว่ายังไงโอ้โหเกือบเป็นมะม่วงแล้วแม่อืมทั้งหมดทั้งสิ้นของ scatter นะได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสี่ บาททุกคนโอ้โหกำไรยับยับเลยนะทุกคนนะเล่นแค่ bet น้อยๆเท่านั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า